Paul Newman is Butch Cassidy, and the Sundance Kid is Robert Redford. Katharine Ross is Etta Place.
Dynamite's ready, Butch.
Well, that ought to do it.
สวัสดี TikTok ในคลิปนี้ผมมีภาพยนตร์คาวบอยตะวันตก มาแนะนำให้ทุกท่านได้ไปหามาชม แม้เวลาจะผ่านมา 40 กว่าปีแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อเปิดชมทีไรรู้สึกร่วมสมัยอยู่ ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำเป็นภาพยนตร์คาวบอยแอคชั่นผจญภัยเรื่องยิ่งใหญ่ และเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในตำนาน1ใน 200 หนังคาวบอยที่ควรดูก่อนตาย ที่จัดอันดับโดย IMDb ภาพยนตร์คาวบอยเรื่อง Butch Cassidy and the Sundance Kid หรือชื่อไทยสองสิงห์ชาติไอ้เสือในปี 1969 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสองโจรมืออาชีพ และอีกหนึ่งสาวที่คอยติดตามไปด้วย เรื่องราวความรักและการผจญภัย สุขเศร้าเคล้าน้ำตา และเป็นภาพยนตร์ที่อิงมาจากเรื่องจริงของ Butch Cassidy และ Sundance Kid สองโจรผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานของทางตะวันตก ที่ความยาวกว่า 2 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมงที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ และเราจะได้รู้จักกับเพลง Raindrop Keep Falling on My Head ที่ขับร้องโดย BJ Thomas การผจญภัยของสองโจรผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Butch Cassidy and Sundance Kid หนึ่งสาวที่พวกเขาหลงรัก และภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังต้นฉบับให้กับผู้กำกับทางฝั่งเอเชียอย่างจอห์นวูได้สร้างหนังที่มีพระเอก character จับปืนคู่ อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Butch Cassidy and the Sundance Kid หรือสองสิงห์ชาติไอ้เสือในปี 1969 นำแสดงโดย Paul Newman Robert Redford และร่วมด้วย Katharine Ross เป็นผลงานการกำกับของ George Roy Hill ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาชมรายการทาง TikTok สำหรับคลิปหน้าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร โปรดติดตามรายการทาง TikTok สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Then it's just one guy.
Don't you get sick of being right all the time?
They rob trains.
Talk about movie by Samuel.